คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาตามคำสัญญาแล้วนะคะ แนวทางหวยฮานอยสูตรหางเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเลยนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคมปี หกสี่ ค่ะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเดียว เน้นเลขสี่ค่ะ เลขสี่นะคะ มีสี่ศูนย์ค่ะ สี่หนึ่งนะคะ สี่ห้าค่ะ สี่หกนะคะ สี่เจ็ดค่ะ สี่แปดนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆคือสี่เก้าค่ะ เจาะมาให้เพื่อนๆเจ็ดคู่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มั่นใจตัวที่ต้องเจาะให้ก็วิ่งรูดไปเลยนะคะ เลขสี่นะคะ วิ่งรูดเลขสี่ไปเลยนะคะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ รวยๆปังๆค่ะ วันนี้ถูกทั้งหวยลาว หวยฮานอยนะคะ ทั้งสามนอยเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกไว้ทุกคลิปเลย อย่าลืมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยลาวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีกันทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยๆปังๆค่ะ